สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้จะพามาดูลูกๆกินข้าวกันไปตามมาเลยครับ มาลูกมา มาเร็วมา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  นี่มาพี่ทองมา เอากินข้าวกัน อาหารนี่อย่างหนึ่งครับ มีสองอย่าง อันนี้เป็นอาหารเม็ด อันนี้เป็นปลาทูคลุกข้าวครับ อันนี้พี่ทอง เอากินกันเลย เนี่ยครับแต่ละวัน เขาก็กินข้าวคลุกปลาทู วันละสองมื้อกับมื้อเช้า กับมื้อเย็น คนพี่นี่พี่ชายคนโต พี่ทองใสครับ ส่วนนี้พี่คนรองพี่ฝอยทอง หมาฝอยทอง แล้วก็น้องเล็กชื่อน้องยอดครับ น้องทองยอดครับ กินข้าวกันลูก ข้าวไปมองหมาไป หมาก็รอกิน น้องทองหยอดจะกินน้อยครับ แป๊บเดียวแล้วก็อิ่มแล้ว เพราะว่าเขาจะชอบจับ จับสัตว์มากิน ชอบกินอาหารสด ส่วนพี่ฝอยทองก็จะกินอาหารเม็ดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนพี่ทองใสเนี่ย อันนี้กินข้าวอย่างเดียว ข้าวคลุกปลาทูอย่างเดียว เดี๋ยวน้องหยอดก็อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วมั้งนะ อิ่มยังลูก อิ่มแล้วไปแล้ว น้องหยอดอิ่มแล้ว ไปกินน้ำมาลูกไป เหลือสองหนุ่ม อิ่มแล้วไงน้อง อิ่มแล้วไปกินน้ำไป ไปกินอาหารเม็ดต่อ พี่ฝอยทองเขา พี่ฝอยทองเขาชอบกินอาหารเม็ดมากกว่าอาหาร คลุกข้าว พี่ฝอยทอง กินเลยลูก กินไปเลยอาหารเม็ดส่วนพี่ทองใสนี่ไม่สนใจหรอกกินแต่นี่อย่างเดียว หางโดนข้าวลูกเปื้อน อิ่มแล้วไปไปกินน้ำเด้อ อิ่มแล้วพี่อะ ยังแล้วกินจนหมดนี่แหละไม่เหลือ ท้องกินน้ำยังลูก กินน้ำมาเด้อ ปลาทูก็มื้อละตัว กินจนเกลี้ยงนะครับเนี่ยพี่ทองใส กินเยอะกว่าคนอีก เออแสดงว่าพี่ใสชอบปลานี่แม่
ปลาอะไรคะ
ปลาทูเจ้าเนี่ยอร่อย ดูเราก็กินเยอะมากเลย เดี๋ยวไว้ให้หมาบ้างลูก
อ้าวข้าวเดิมหรือข้าวเมื่อคืนเหรอ
อืม หมากินไปแล้ว
เก่านี่เดินผ่านไม่เคยจะตก
ใช่ไอตัวผู้กินไปแล้วหมามาแล้ว
แม่นึกว่าลูกชายกินไป
เนี่ยกำลังกินอยู่เนี่ย ยุงก็ตอม ครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจน้องแมวเหมียวนะครับ พี่ชื่อพี่ทองใสครับพี่ชายคนโตนี่พี่ทองใส ทองใสขี้หมา อิ่มแล้วเดี๋ยวพักก็เข้ามากินอีกถ้าพ่อยังไม่เก็บ นี่ครับถังน้ำอ่างน้ำครับ ยอดมากินน้ำกับพี่เขาสิลูก มาพี่ทองมากินน้ำเร็ว นะกินน้ำไม่กินไงล่ะ อย่ามาสีพ่อ อย่ามาเฟียอย่ามาเฟีย ได้ยินเสียงหมามา ไปไป กินเลยลูก เร็วอย่าไปสนใจมัน มันมารอกินข้าวลูก รีบกิน อิ่มแล้วไง อิ่มยัง พี่ทองไปไหนล่ะไปทอง นี่ ข้าวอิ่มแล้วมานอนพัก ผมชื่อพี่ฝอยทองครับ ผมชื่อพี่ฝอยทองครับสุดหล่อครับ พี่ฝอยทองสุดหล่อของบ้านครับ สุดหล่อครับ ไปกินข้าวต่อนั้นไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยวพ่อจะไปดู เนี่ยเห็นไหม ไปกินน้ำเสร็จปุ๊บก็มากินต่อ พี่อ้วนพี่อ้วนของบ้าน กินจนหมดเนี่ยนะนี่ กินเลยลูกพ่อจะได้เอาไว้ให้หมามัน หมามันมารออยู่ กินให้อิ่ม ครับก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่าสวัสดีทักทายหน่อยลูก สวัสดีครับลูก ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ เอากินเข้าไป กินเข้าไปให้อ้วนตุ๊บเลย พอยังลูก เขาจะวนเลือกกิน หากินปลา คุยคุยหากินตรงปลา เห็นไหมครับ